สวัสดีครับ สวัสดีแฟนเชลซีทุกคนนะครับ ใน channel YouTube Peter Boat มาอัปเดตข่าวกันครับ วันนี้วันที่ 19 สิงหาคม 2565 นะครับ มาดูช่วงโค้งสุดท้ายของตลาดนักเตะนะครับ ที่เชลซีอาจจะใช้เงินในซัมเมอร์นี้เกิน 300 ล้านปอนด์นะครับ รวมไปถึงปีหน้าเดี๋ยวจะไปล่าคริสโตเฟอร์ เอ็นคุนคูแบบเต็มตัวเลยนะครับ เดี๋ยวมาดูกันได้ แต่ว่าก่อนอื่นขอบคุณผู้สนับสนุนใจดีของผมก่อนละกันครับ เริ่มจากนี่เลยครับ ทัวร์ดูบอลที่อังกฤษกับปีเตอร์โบ๊ทน้องเอิญแล้วก็กันโตน่านะครับ ไป inbox สอบถามรายละเอียดกันได้ ชมซูเปอร์บิ๊กแมตช์2คู่นะครับแมนยูสเปอร์แล้วก็เชลซีกับแมนยูพร้อมทัวร์สนามบิ๊กซิกพรีเมียร์ลีกครบ ห้ามพลาดเด็ดขาดนะครับ ขอบคุณ Singha world of Football ครับ สปอนเซอร์อย่างเป็นทางการของช่องปีเตอร์โบ๊ทนะครับ ไปกดไลค์แฟนเพจกันได้ เขาเป็นสปอนเซอร์ของสโมสรเชลซีฟุตบอลคลับด้วยนะครับ มีคอนเทนต์มาฝากเพียบ ไม่ว่าจะเป็นบอลไทยหรือว่าบอลนอกนะครับ ฝากสิงห์ world of Football ไว้ด้วยนะครับ ขอบคุณ Suzuki Swift Power Your Up นะครับ Sport Eco Car เต็มพลังเครื่องยนต์หัวฉีดคู่ Dual Jet และแพลตฟอร์ม Hardtech เพิ่มสมรรถนะในการขับขี่ ตอกย้ำความนิยมครับโดยยอดขายในไทยกว่า 140,000 คัน ไปทดสอบด้วยตัวคุณเองที่โชว์รูม Suzuki ทั่วประเทศได้เลยนะครับ ขอบคุณทางคอลลาแอคด้วยนะครับ วิตามินลดสิวสูตรแพทย์ช่วยจัดการปัญหาสิวจากภายใน ไม่ว่าจะเป็นสิวฮอร์โมน สิวอุดตัน ผิวหน้ามัน สิวอักเสบก็ช่วยได้ ตัวนี้เม็ดเดียวลดสิวได้ทั้งตัว ปลอดภัยมีอย.มีฮาลาลด้วยนะครับ สนใจสั่งซื้อสแกน QR Code ด้านบนหรือว่ากดที่ลิงก์ด้านล่างก็ได้ บอกว่ามาจากช่องของปีเตอร์โบ๊ทมีโปรโมชั่นพิเศษมอบให้ด้วยนะครับรวมไปถึงยาแก้ไอตาขันตีครับกับสมุนไพรธรรมชาติจากธาตุจอมทอง แก้กรดไหลย้อนขับลมในกระเพาะท้องอืดท้องเฟ้อจุกเสียดแน่นอาหารไม่ย่อย อยู่กับช่องปีเตอร์โบ๊ทมายาวนานกว่า 3 ปีการันตีว่าใช้ดีแน่นอนฝากไปอุดหนุนกันด้วยนะครับ โอเค มาเริ่มข่าวสารกันนะครับ วันนี้ค่อนข้างจัดหนักจัดเต็มเกี่ยวกับตลาดนักเตะ เราจะไปเริ่มที่อัปเดตปีแอร์เอเมริกโอบาเมยองกันก่อนนะครับไมค์แม็กกราดนะครับคนนี้เป็น tier 2จากเทเลกราฟนะบอกว่าเชลซีจะเร่งปิดดีลคว้าตัวโอบาเมยองให้ได้นะครับในซัมเมอร์นี้จะพยายามเร่งโดยเร็วที่สุดนะครับมองว่าโอบาเมยองเนี่ยเป็นเป้าหมายประเภทที่ เอามาคือใช้งานได้เลย อาจจะไม่ถึงขั้นใช้ได้แบบ 4-5 ปี แต่ต้องการความ peak มาปุ๊บเล่นดีปั๊บเพราะว่า นอกจากโอบาเมยองที่เชลซีอยากได้เป็นตัวรุกในช่วงซัมเมอร์นี้แล้วเนี่ยเชลซีเหมือนมีวางแผนสำหรับซัมเมอร์หน้าเอาไว้ด้วย พวกตัวที่ซื้อมาเล่นยาวๆ พวกตัวที่ซื้อมาเพื่ออนาคตเนี่ยเล็งช่วงซัมเมอร์หน้าเอาไว้หลายคนนะครับ เช่นคริสโตเฟอร์เอ็นคุนคูของแอร์เบียไลฟ์ซิกนะครับแล้วก็มีชื่นชอบราฟาเอลเลอาปีกของเอซีมิลานด้วยปีที่แล้วได้ MVP เกาโช เช่นเดียวกับซาซาคาลาซิสนะครับดาวยิงร่างยักษ์ของสตุตการ์ดที่จะกลายเป็นฟรีเอเย่นนะครับอันนี้คือรายชื่อตัวรุกที่เชลซีสนใจ ซึ่งคริสโตเฟอร์เอ็นคุนคูของไลฟ์ซิกเนี่ยถ้าจะเอา ปีหน้าค่าตัวไม่แพงนะครับเพราะว่าเขาเพิ่งต่อสัญญาฉบับใหม่กับไลป์ซิกไปก็จริงแต่ในการต่อสัญญาฉบับใหม่มีค่าฉีกสัญญาอยู่ที่60ล้านยูโรถ้าตีเป็นเงินปอนด์ก็51ล้านปอนด์ใครจ่ายคือจบนะครับเหมือนกับที่เราไปฉีกสัญญาติโมแวร์เนอร์มา 47.5 ล้านปอนด์ตัวเลขก็ไม่ได้หนีกันเยอะนะเพราะฉะนั้นถ้าอยากได้เอ็นคุนคูจ่าย51ล้านปอนด์ปุ๊บคุณมีสิทธิ์ในการคุยกับตัวนักเตะได้เลยแต่เชื่อว่าโอ้โหราคา51ล้านปอนด์แล้วถ้าเกิดปีนี้เอ็นคุนคูยังโชว์ฟอร์มดีเนี่ยผมว่าจะไม่ใช่เชลซีแค่ทีมเดียวที่สนใจคริสโตเฟอร์เอ็นคุนคูนะครับแต่ step ตามนี้นะโอบาเมยองเอามาใช้ปีนี้แบบ peak ๆใช้สัก 2-3 ปีแบบ peak ๆก่อนแล้วก็เป้าหมายระยะยาวของตัวรุกตัวจบสกอร์เนี่ยเล็งไปที่เอ็นคุนคูซึ่งพักหลังแกไม่ค่อยได้เล่นกลางรุกแล้วครับแกเปลี่ยนไปเล่นเป็นกองหน้าเต็มตัวแล้วนะสำหรับเอ็นคุนคูเห็นนัดล่าสุดของไลป์ซิกลงคู่กับติโมไวเนอร์เล่นหน้าคู่กันนะครับ โอบาเมยองเนี่ยมีข้อมูลเพิ่มเติมนะครับแม็กกราดบอกว่าทูเคิลมองว่าโอบาเมยองเนี่ยเหมาะกับแท็กติกของเชลซีค่อนข้างแน่แล้วก็สถิติการทำประตูเนี่ยแทบไม่ drop เลยแม้ว่าจะมีปัญหาปีก่อนเรื่องระเบียบวินัยจนโดนอาร์เซนอลปลดจากการเป็นกัปตันทีมก็ตาม นอกจากนี้ครับตัวรุกที่เชลซีอยากได้อีกคนก่อนปิดตลาดก็คือแอนโทนีกอร์ดอนของเอเวอร์ตันนะครับที่เขาปัดเงินล่าสุดเรา45ล้านปอนด์ไปแล้วเพราะว่าอยากได้มากกว่า50ล้านปอนด์นะครับ ด้านฟาบริซิโอโรมาโน่ครับโรมาโน่ก็รายงานถึงโอบาเมยองเหมือนกันบอกว่าเมื่อวานนี้ตัวแทนของโอบาเมยองกับตัวแทนของเชลซีเนี่ย มีการเจรจากันนะครับแล้วก็ยังคงทำงานอย่างหนักเพื่อให้ดีลนี้เกิดขึ้น โรมาโน่บอกว่าข้อเสนอจากเชลซีหนล่าสุดเนี่ยน่าดึงดูดใจโอบาเมยองเพราะว่าเป็นตัวเลขค่าเหนื่อยที่สูงกว่าที่โอบาเมยองได้รับจากบาร์เซโลนานะครับความรู้สึกในตอนนี้คือดาวเตะวัย33ปีพร้อมที่จะยอมรับข้อเสนอจากเชลซีเหมือนกันแต่อย่างไรก็ตามครับโรมาโน่บอกว่าเคสนี้ก็ไม่ง่ายนะเพราะว่า ชาบีเอนันเดสก็ไม่ได้อยากปล่อยโอบาเมยองออกไป ส่วนเรื่องของการยื่นข้อเสนอให้กับทางบาร์ซ่านะครับเมื่อวานนี้ของเคราดโรเมโรจากคี Kante สที่เป็น tier หนึ่งสายบาร์ซ่าเขาบอกว่าเชลซียื่นไปแล้วแต่น่าจะเป็นการยื่นแบบไม่เป็นทางการนะครับส่วนไอ้ข้อเสนอแบบเป็นทางการเป็นเอกสารเต็มๆเนี่ยฟาบริซิโอโรมาโนบอกว่าน่าจะยื่นเร็วๆนี้คือถ้าตกลงเงื่อนไขส่วนตัวกับโอบาเมยองได้แบบ 100% เมื่อไหร่ นักเตะโอเคตอบตกลงผมจะไปเชลซีเมื่อไหร่เดี๋ยวเชลซียื่นแบบเป็นทางการให้กับทางบาร์เซโลนาแน่นอนตอนนี้คือเหมือนกับคุยค่าตัวกับบาร์ซ่าแบบปากเปล่านะครับแบบปากเปล่านะครับยังไม่ได้ยื่นเป็นเอกสารแบบจริงๆจังๆส่วนทอมรอดดี้นะครับจาก The Times บอกว่าเชลซีมองโลกแบบแง่ดีสุดๆครับว่าจะบรรลุข้อตกลงกับทางโอบาเมยองแล้วก็บาร์เซโลนาได้ซึ่งเป็นที่เข้าใจว่าโอบาเมยองครับไม่ปิดโอกาสที่จะย้ายมาอยู่กับเชลซี ส่วนค่าตัวเนี่ยคาดว่าจะอยู่ที่ 21 ล้านปอนด์ ในมุมชาบีอาจจะไม่อยากเสียออกไปแต่ในมุมของต้นสังกัดอย่างบาร์เซโลนา เหมือนอยากขายครับ บาร์ซ่าอยากขายเพราะว่าจะได้มีเงินค่าตัวกลับมาหมุนเวียนในสโมสรบ้างแล้วก็เป็นการลดเพดานค่าเหนื่อยของสโมสรไปด้วยนะครับอันนี้คืออัปเดตโอบาเมยองซึ่งน้ำหนักแล้วก็เปอร์เซ็นต์ผมยังให้ 50-50 เหมือนเดิมนะครับแต่ถือว่ามีลุ้นละเพราะว่านักเตะไม่ได้แอนตี้เชลซี พร้อมมีใจพร้อมเปิดใจให้ย้ายมาอยู่กับเชลซีเพราะว่าเชลซีเปย์ค่าเหนื่อยให้ได้มากกว่าทีนี้ก็ต้องไปลุ้นทางบาร์ซ่านะครับว่าเขาจะยอมขายไหมชาบีจะตอบตกลงแบบ 100% หรือเปล่าแต่ถือว่าถ้าถามถึงความคืบหน้าเนี่ยจากทุกๆดีลที่เชลซีมีลุ้นอยู่ในตอนนี้โอบาเมยองน่าจะเป็นดีลที่คืบหน้ามากที่สุดด้วยปัจจัยหลายอย่างเช่นการเจรจามันคืบหน้าจริงๆมีสัญญาณเชิงบวกจากทุกฝ่าย 2 คือโอเคแหละอาจจะอายุ 33 ปีแล้วแต่ตัวเลขค่าตัว 20 ล้านปอนด์ 21 ล้านปอนด์เนี่ยมันก็ยังถือว่าถูกถ้าเทียบกับโฟฟาน่าที่ 80 เดยอง 70 กว่าคือไม่ได้หมายความว่าเอ้ยอันไหนถูกอันไหนแพงแล้วดีกว่ากันแต่ผมกำลังจะสื่อว่าพอคุยตัวเลขที่ตัวเลขไม่เยอะเนี่ยมันคุยง่ายกว่าไปคุยตัวเลขระดับ 70-80 ไงเพราะฉะนั้นดีลของโอบาเมยองมันจะคืบหน้าก็ไม่แปลกนะครับ นอกเหนือจากโอบาเมยองครับไปดูอีกยองหนึ่งนะฮะเฟรงกี้เดยองนะครับคนนี้ก็มีอัปเดตเหมือนกันนะครับ เฟรงกี้เดยองเนี่ยมีอัปเดตมาจาก 3 สื่อนะครับเจ้าแรกคือทอมรอตตี้ของ The Times บอกว่านอกเหนือจากโอบาเมยองที่เชลซีต้องการตัวแล้วอีกแข้งของบาร์ซ่าที่เชลซีอยากได้มากๆก็คือเฟรงกี้เดยอง ข่าวบอกว่าในแง่ของค่าตัว กับบาร์ซ่าไม่น่ามีปัญหาอะไรน่าจะตกลงกับทางบาร์เซโลนาได้ไม่ยาก แต่ด้วยการที่บาร์เซโลนาเป็นสโมสรในดวงใจของนักเตะเขาบอกแบบนี้นะเป็นสโมสรในดวงใจของนักเตะและเดยองก็ไม่เต็มใจที่จะย้ายออกเนี่ยทำให้ดีลนี้มันค่อนข้างยากหน่อยแม้ว่าตัวนักเตะจะโดนบีบให้ลดค่าเหนื่อยเพื่ออยู่กับทีมต่อก็ตาม แต่มันก็ไม่ได้เป็นแบบสัญญาณเชิงลบอย่างเดียวนะครับทอมรอตตี้บอกว่า เดยองเนี่ยอยากเล่น UEFA Champions League ซึ่งในอนาคตเนี่ยก่อนปิดตลาดอีกประมาณเกือบ2อาทิตย์เนี่ยถ้าเกิดเดยองเปลี่ยนใจอยากย้ายทีมขึ้นมาเขาบอกเชลซีจะเป็นตัวเลือกแรกของเดยองเลยเพราะว่าสอบผ่านเรื่องของโควต้า UCL นะครับส่วนแมนเชสเตอร์ยูไนเต็ดที่เขาตามจีบเฟรงกี้เดยองมาหลายเดือนเนี่ยเหมือนจะหมดหวังแล้วเพราะว่าตอนนี้แมนยูเปลี่ยนเป้าหมายไปไล่ล่าคาเซมิโร่ของเรอัลมาดริดซึ่ง ไปไปมามาแมนยูมีโอกาสได้คาเซมิโร่ด้วยนะครับท่านผู้ชมครับมีโอกาสได้เลยนะคาเซมิโร่เพราะว่า ค่าตัวเนี่ยเหมือนมาดริดจะโอเค แล้วก็ค่าเหนื่อยเนี่ยให้ประมาณ 350,000 ปอนด์ คาเซมิโร่ก็เหมือนจะโอเคนะครับ เพราะฉะนั้นถ้าแมนยูไปได้ทางคาเซมิโร่แล้วเนี่ย ดูแล้วเขาก็น่าจะไม่สู้ทางเฟรงกี้เดยองต่อ ซึ่งจริงๆผมว่าแฟนเชลซีอาจจะหวังถึงอนาคตได้เลยนะ ถ้าใครยังหวังได้ตัวเดคเคนไรส์ในซัมเมอร์หน้านะครับ เพราะซัมเมอร์นี้มันค่าตัว100กว่าล้านปอนด์ครับ ถ้าใครหวังเดคเคนไรส์ซัมเมอร์หน้าเนี่ย ผมว่าถือว่ามีโอกาส เพราะอะไรทีมที่สนใจเหมือนกันอย่างแมนซิตี้เนี่ยซัมเมอร์นี้ได้คาวินฟิลิปไปเล่นกับโรดี้แล้วกลางรับเขาไม่ได้ขาดแล้วแมนยูถ้าได้คาเซมิโร่ไปอีก ผมว่าก็อาจจะไม่ได้แบบไปโฟกัสกับเดคเคนไรส์ถ้าเชลซีจะลุ้นแบบเต็มตัวในปีหน้า อาจจะทางสะดวกก็ได้ แล้วต่อให้ไปเอาเฟรงกี้เดยองมา ผมว่าก็อย่าเพิ่งตัดโอกาสกับเดคเคนไรส์เพราะ2คนนี้สไตล์ไม่ได้เหมือนกัน คือยืนเป็นเบอร์ 6 ได้เหมือนกัน แต่ว่าเดคเคนไรส์หนักไปทางเกมรับ แล้วก็เชิงกายภาพ ส่วนเดยองเนี่ยมันเทคนิคจ๋าเลย มันแกะ pressing มันออกบอลดีนะครับ สไตล์ไม่ได้เหมือนกัน ผมว่าสามารถเล่นด้วยกันได้นะครับ ส่วนแมตต์ลอครับ แมตต์ลอบอกว่าความสนใจของเชลซีที่มีต่อตัวเดยองคือสูงมาก มีข้อตกลงเบื้องต้นกับทางบาร์ซ่าไว้แล้วด้วย แต่ดีลนี้ต้องลุ้นให้นักเตะเปลี่ยนใจ ถ้าเปลี่ยนใจเมื่อไหร่ก็คือจบ แต่จนถึงตอนนี้ตอนที่เรายังไม่ทราบว่านักเตะจะเลือกแบบไหน เชลซียังทำอะไรมากไม่ค่อยได้ ต้องรออย่างเดียว ส่วนเคราร์ดโรเมโรครับ tier 1สายบาซ่าอัปเดตเมื่อคืนบอกว่าการประชุมขั้นสุดท้ายนะครับเป็น final นะของเดยองกับบาซ่ากำลังจะเกิดขึ้นในอีกไม่กี่วันหลังจากนี้ เพราะฉะนั้นถ้าดูจากสิ่งที่โรเมโรบอกเนี่ยอีกไม่กี่วันหลังจากนี้เดี๋ยวจะทราบแล้วว่าเดยองเลือกแบบไหน มีแค่2 choice ครับตอนนี้ 1. ยอมลดค่าเหนื่อยมหาศาล เพื่ออยู่บาซ่าต่อ 2. ย้ายทีม นะครับเพราะดูแล้ว อยู่ต่อแบบค่าเหนื่อยเท่าเดิมเนี่ยมันยังเป็นไปได้ค่อนข้างยาก มันก็เลยเหลือแค่2 choice นี่คือสิ่งที่เคราร์ดโรเมโรบอกนะครับ ถามว่าปีเตอร์โบ๊ทอยากได้ไหมก็อยากได้ครับ ก็องเต้กับโควาซิชเจ็บบ่อยขนาดนี้ จะอยากได้กองกลางเพิ่มก็ไม่แปลกนะครับ จริงๆข่าวกับกองกลางเนี่ยเมื่อวานมีมาอีกคนนึงด้วยก็คือมาร์กอส ยอเรนเต้นะครับข่าวนี้เป็นรายงานจากลูก้าเบนโดนีคนนี้เป็นนักข่าวในเครือของจาลูก้าดิมาซิโอแล้วก็มีมาเตโอโมเรโต tier สูงจากรีเดโวสื่อสเปนรายงานด้วย บอกว่าเชลซีเกือบจะบรรลุข้อตกลงกับแอตมาดริดในการคว้าตัวมาร์กอส ยอเรนเต้ได้แล้วนะครับด้วยราคา 60 ล้านยูโร ข้อเสนอนี้มันเกิดขึ้นเมื่อเดือนกรกฎาคมเมื่อช่วงต้นเดือนนะครับแล้วโทมัสทูเคิลก็เหมือนกับมีการคุยเป็นการส่วนตัวแล้วด้วย แต่สุดท้าย ยอเรนเต้ปฏิเสธโอกาสย้ายทีมเหมือนกับเขาอยากอยู่แอตเลติโกมาดริดต่อ ก็เลยไม่ย้ายแม้เชลซีกับแอตมาดริดมีแนวโน้มที่จะบรรลุข้อตกลงกันได้ ดีลเนี้ยสื่ออังกฤษไม่ได้รายงานเลยนะไม่เห็นสื่อเจ้าไหนรายงานเลยแต่ถามว่าเชลซีชอบยอเรนเต้ไหมเชลซีมีการ scout ฟอร์มมานานแล้วนะครับแล้วก็ทางข้อมูลจากมาเตโอโมเรโตเนี่ยถ้าเป็นข่าวเกี่ยวกับแอตมาดริดยังไงก็ฟังได้ครับเขาแม่นเรื่องนี้มากๆเลยเพราะฉะนั้นบางทีเชลซีอาจจะสนใจจริงๆเขาเป็นนักเตะสารพัดประโยชน์นะเล่นกองกลางได้เล่นแบ็คได้เล่นปีกได้เล่นกองหน้าได้มันเล่นได้หมดแล้วมันเล่นดีพอๆกันด้วยนะครับแต่ก็น่าเสียดายที่เขาไม่อยากย้ายออกจากแอตมาดริดก็อยู่กับแอตมาดริดต่อไปแต่ว่าเชลซีก็สนใจอยู่นะครับ จากข่าวของกองกลางนะครับมาดูกันที่ กองหลัง นะกองหลังก็ตอนนี้ก็มีข่าวอยู่แค่คนเดียวครับก็คือเวสลีย์โฟฟาน่านะครับเบรนแดน โรเจอร์สนะครับกุนซือของเลสเตอร์ซิตี้เนี่ยเขาออกมาพูดถึงอนาคตของเวสลีย์โฟฟาน่า ให้สัมภาษณ์บอกว่าแนวคิดของผมก็คือ โฟฟาน่ายังเป็นนักเตะเลสเตอร์ต่อไป ผมเคยบอกไปหลายครั้งแล้วครับว่าโฟฟาน่าไม่ได้มีไว้ขายสโมสรก็ชี้แจงทุกอย่างชัดเจนแล้วจนถึงตอนนี้ ยังไม่ได้มีอัปเดตอะไรใหม่ยังไม่ได้มีข้อเสนออะไรใหม่ เว้นแต่จะมีเปลี่ยนแปลงในอนาคตซึ่งผมก็คาดหวังว่าโฟฟาน่าจะอยู่กับเลสเตอร์ต่อไปนะครับก็ไม่ขายเขาไม่ขายถ้าเงินไม่ถึงพูดง่ายๆแค่นี้นะครับส่วนไมค์แม็กกราฟจากเทเลกราฟบอกว่าโฟฟาน่าเป็นที่ต้องการของเชลซีแล้วก็เหมือนกับเงื่อนไขส่วนตัวตกลงค่าเหนื่อยกันได้แล้วด้วยนะครับที่ 230,000 ปอนด์ต่อสัปดาห์เป็นเงินพื้นฐานนะครับซึ่งโอ้โหค่าเหนื่อยสูงทีเดียวนะครับ 230,000 นะครับเรียกว่า ก็ได้แต่คิดในใจว่าตอนนั้นลูดิเกอร์มันขอ 200,000 กว่าๆเนี่ยทำไมไม่ให้ <laughs> นะครับซึ่งเขาบอกว่าตัวเลขนี้บรรลุข้อตกลงส่วนตัวกับนักเตะได้ถ้าไปตกลงค่าตัวกับเลสเตอร์ได้ก็คือจบเพราะว่านักเตะไม่มีปัญหาเรื่องเงื่อนไขส่วนตัวแล้วก็พร้อมที่จะย้ายมาเล่นให้กับทางเชลซีอยู่แล้วเกี่ยวกับโอ้โหค่าตัวค่าเหนื่อยที่มหาศาลเนี่ย หมัดเด็ดของแมตต์ลอในวันนี้ครับเขาเขียนในข่าวรวมนะแมตต์ลอเขียนในข่าวรวมว่าช่วงก่อนปิดตลาด ซัมเมอร์เนี้ยทีมในพรีเมียร์ลีกมีโอกาสใช้จ่ายเงินรวมกันกว่า500ล้านปอนด์ซึ่งทีมที่จ่ายหนักๆจะเป็นเชลซีกับแมนยูแล้วแมตต์ลอบอกว่า งบประมาณของเชลซีที่อาจจะใช้ก่อนปิดตลาดเนี่ยเหมือนเชลซีเหลืองบอีก150ล้านปอนด์ก่อนปิดตลาด นะครับซึ่ง เมื่อรวมค่าตัว นะครับ3ดีลที่เซ็นไปก่อนหน้านี้ทั้งราฮีมสเตอร์ลิง 47.5 คูลิบาลี 34 มาร์คคูคูเรย่ารวม add-on แล้วไปจบที่ 62 นะครับรวมแล้วเนี่ยเราลองมาคำนวณพร้อมกันนะถ้าเกิดเหลืองบซัมเมอร์นี้150บวกสเตอร์ลิง 47.5 บวกคูลิบาลี 34 บวกคูคูเรย่า 62 นั่นหมายความว่าซัมเมอร์นี้เชลซีจะใช้เงินกับนักเตะไป 293.5 ล้านปอนด์ 293.5 ล้านปอนด์นะครับแล้วเอาจริงๆเนี่ย ถ้าคุณรวมพวกการเซ็นดาวรุ่งไปด้วยอย่างเช่น คานี่ชุกอูเมกาที่ไปเซ็นมาจากวิลล่าเนี่ย10 กว่าล้าน กาเบรียลซโลนีนาประตูดาวรุ่งเซ็นมาอีกประมาณ10 ล้านเบ็ดเสร็จแล้วเนี่ยซัมเมอร์นี้ของเชลซีนะครับ น่าจะทะลุ300 ล้านปอนด์เลยครับโอ้โหเรียกว่าจัดหนักจัดเต็มเพราะผมพูดมาเสมอครับว่า ท็อดโบลี่กับทีมงานของเขาเขามีข้อตกลงที่ชื่อว่า Anti-Glazer Rule ก็คือ10 ปีเนี่ยต้องลงทุนต่อเนื่องเป็นหลักพันล้านปอนด์ในช่วงเวลา10 ปีนะเป็นหลักพันล้านปอนด์อยู่แล้วเพราะฉะนั้นเขาจะต้องลงทุนทั้งทีมชุดใหญ่ทีมเยาวชนแล้วก็ทีมหญิงลงทุนหมดนะครับและซัมเมอร์นี้มันเป็นการแบบเริ่มวางรากฐานไงมันอาจจะทะลุเกิน300 ล้านปอนด์ได้นะครับซึ่งถ้าถามว่า ไอ้งบอีก150 ล้านปอนด์ก่อนปิดตลาดเนี่ย มันจะไปลงกับใครบ้างแมตต์ลอบอกว่ามันมีโอกาสเป็นเวสซี่โฟฟาน่า แอนโทนีกอร์ดอนปีแอร์เอเมริกโอบาเมยองเฟรงกี้เดยองแล้วก็เชซาเร่คาซาเด wonderkid จากอินเตอร์มิลานนะครับซึ่ง ผมว่าถ้าวางงบไว้150และเป้าหมายเป็นตามเนี้ยผมว่าไม่น่าพอเพราะอะไรนะครับโฟฟาน่าเนี่ยดูแล้ว80กอร์ดอนเนี่ย50เดยองเนี่ย ดูแล้ว80ล้านยูโรตีเป็นเงินปอนด์ก็68นะฮะ โอบาเมยองอีกประมาณ21เชซาเร่คาซาเดอีกประมาณ17รวมแล้วมัน236ไง มันเกินไปไกลอยู่เหมือนกันเกินไปประมาณ80ล้านเพราะฉะนั้นผมว่าคงได้ไม่ครบ นะครับถ้าถามผมว่าคนไหนที่มีโอกาสได้มากที่สุดเอาจริงๆเชซาเร่คาซาเดปิดดีลไปแล้วนะครับ here we go แล้วนะครับไม่มีปัญหาอะไรแล้วถ้าถามถึงชุดใหญ่จริงๆอ่ะคนไหนมีโอกาสได้มากที่สุด ให้เรียงลำดับนะ จากโฟฟาน่ากอร์ดอนโอบาเมยองแล้วก็เดยองเนี่ย1ผมว่าโอบาเมยอง2ผมว่าโฟฟาน่า3กอร์ดอน4เฟรงกี้เดยองเพราะอะไรเพราะโอบาเมยองมันคุยคืบหน้าไปมากเวสลีย์โฟฟาน่าที่ผมให้ลองจากโอบาเพราะอะไรเพราะว่าไม่มีข่าวกับกองหลังคนอื่นแล้วครับมีข่าวคนเดียว และอันดับ3คือกอร์ดอนเพราะว่าก็กำลังเจรจาอยู่แต่เหมือนในมุมเชลซีแบบไม่อยากจ่ายถึง50อยากจ่ายที่45มากกว่าแล้วก็อันดับ4คือเฟรงกี้เดยองเพราะว่าเราต้องลุ้นใจนักเตะซึ่งไม่รู้ว่าจะเป็นยังไงนะครับแต่ถ้าเกิด ได้โอบาได้โฟฟาน่าเนี่ย มันก็จะประมาณ100นิดๆนะก็อาจจะไม่ถึง150ล้านปอนด์คือถ้าเกิดได้แค่2คนนี้นะก็อาจจะไม่ถึง300แต่ก็เป็น200ปลายๆแต่ที่แน่ๆคือซัมเมอร์นี้ผมว่าน่าจะเป็นซัมเมอร์ที่เชลซีใช้เงินซื้อนักเตะมากที่สุดในประวัติศาสตร์สโมสรเลยมีโอกาสสูงคือตอนนี้มันไปก็ไปแบบไปประมาณเกือบๆ150แล้วไงแล้วถ้าเกิดซื้อเพิ่มอีกโอ้โหมัน200กว่ามันทุบไอปี222ล้านปอนด์ที่ไปเอาพวกฮาแวร์ตซีเยกชิลเวลแวร์เนอร์พวกนั้นแน่นอนทุบแน่นอนไม่ต้องห่วงนะครับสำหรับซัมเมอร์นี้นะครับแต่การย้ายมาถ้าได้โฟฟาน่าอาจจะต้องเสียเทรเวอร์ชาโดบา เดวิดออนสตีน confirm เองว่าอาจจะยืมตัวนะครับซึ่งเชลซีไม่ขายขาดอยู่แล้วครับเพราะว่าตัวเชลซีก็ยังเชื่อมั่นในตัวนักเตะแล้วชาโลบาเนี่ยต่อให้แบบรู้สึกว่าอยากลงเล่นและการมาของโฟฟาน่าอาจจะทำให้โอกาสลงเล่นน้อยแต่ชาโลบาก็รู้สึกว่าความสัมพันธ์ของเขากับทูเคิลก็ยังยอดเยี่ยมเหมือนเดิมนะคือถ้าเกิดจะย้ายก็แค่ย้ายเพราะอยากลงเล่นแค่นั้นเองนะครับ ปิดท้ายกันที่ไมค์ดีนนะครับไมค์ดีนเนี่ยเป็นผู้ตัดสินที่เช็ค VAR ในเกมที่เชลซีเสมอสเปอร์ 2-2 ไมค์ดีนออกมายอมรับครับว่าเขาคิดผิดที่ไม่แนะนำให้แอนโทนีเทเลอร์ผู้ตัดสินในสนามไปดูจอมอนิเตอร์จากเหตุการณ์ที่คริสเตียนโรเมโรดึงผมมาร์คคูคูเรยานะครับ ไมค์ดีนบอกว่าเมื่อมองย้อนกลับไปบางทีเราก็รู้ว่าสามารถตัดสินใจแบบอื่นได้ ผมเช็คจังหวะนั้นแล้ว แล้วก็คิดว่าไม่ใช่การกระทำที่ถึงขั้นเป็นใบแดง แต่อย่างน้อยๆผมก็น่าจะบอกให้แอนโทนีเทเลอร์ไปเช็คซ้ำที่จอมอนิเตอร์อีกที ผมอาจจะมีประสบการณ์ในพรีเมียร์ลีกมา2ทศวรรษแต่ทุกอย่างมันก็เรียนรู้ได้เสมอ ผมดู footage แล้วก็ปรึกษากับคนอื่นแล้วคิดว่าไม่แดงแต่ก็คิดว่าผู้ตัดสินในสนามควรเป็นคนชี้ขาดมากที่สุด ผมผิดเองที่ผมน่าจะไปบอกเขาเกี่ยวกับเรื่องนี้นะครับคือไมค์ดีนไม่ได้บอกว่าเขาตัดสินพลาดนะเขาไม่ได้ยอมรับว่าเขาตัดสินพลาดแต่เขายอมรับว่าเขาพลาดตรงที่จริงๆถ้าเขาไม่ชัวร์ไม่มั่นใจ เขาน่าจะบอกให้แอนโทนีเทเลอร์ไปดูจอมอนิเตอร์เพราะความเห็นของเทเลอร์ก็อาจจะไม่ตรงกับทางไมค์ดีนก็ได้ นะครับส่วนที่หลายคนสงสัยว่าเอ้าทำไมดีนมองว่า มันไม่ถึงขั้นเป็นใบแดงก็จริงแต่มันน่าจะให้ฟาวล์เชลซีหรือเปล่าคือตามกฎนะครับเหมือนที่ผมบอกมันก็เป็นช่องว่างของ VAR VAR จะเช็คเฉพาะอะไรที่มันแบบ ใบแดงไหม จุดโทษไหมแฮนด์บอลไหมล้ำหน้าไหมเป็นประตูไหมอะไรที่แบบเป็นเรื่องใหญ่โตเพราะฉะนั้นถ้าในมุมไมค์ดีนมองว่าเต็มที่ก็เหลืองไม่ถึงขั้นแดงเนี่ยเขาไม่มีสิทธิ์ที่จะยกจังหวะฟาวล์นี้ให้เชลซีกลับไปเล่น ทางเดียวที่จะยกให้จังหวะนี้เป็นลูกฟาวล์และกลายเป็นบอลของเชลซีไม่ใช่บอลเตะมุมของสเปอร์ต่อก็คือไมค์ดีนต้องมองว่ามันเป็นใบแดง นะครับไมค์ดีนต้องมองว่าเป็นใบแดงแต่เขามองว่าไม่ถึงขั้นแดงซึ่งก็ซวยไป VAR มองว่าไม่ถึงขั้นแดงไม่พอแล้วก็ ดันไม่ยอมไปบอกผู้ตัดสินในสนามให้ไปเช็คอีกแอนโทนีเทเลอร์ส่วนไอ้ลูกตีเสมอ 1-1 เนี่ยที่คนถามว่าล้ำหน้าหรือเปล่ากูรูหลายคนบอกว่าน่าจะล้ำแต่ว่าไมค์ดีนบอกว่าเช็คแล้วก็ลูกนั้นไม่ล้ำอ่ะ ก็ตามนี้นะครับแล้วแต่การตัดสินของพี่ FA เลยนะครับว่ามันจะออกมาเป็นยังไงแต่ที่แน่ๆคือเนี่ยมันเห็นชัดแล้วว่าเขาก็ยอมรับแล้วว่าเขาน่าจะแจ้งทางแอนโทนีเทเลอร์ให้ไปเช็คบนจอมอนิเตอร์อีกทีซึ่งคำตัดสินมันอาจจะเปลี่ยนแปลงก็ได้ถ้าแอนโทนีเทเลอร์มองว่าเป็นใบแดงจังหวะนั้นก็จะเป็นลูกฟาวล์และเชลซีก็จะไม่โดนตีเสมอนะครับจนคนแซวอะว่าถ้าทีหลัง ดาวินนูนเยสไม่อยากโดนใบแดงจากการ headbutt ก็ดึงผมแทน <laughs> ก็ดึงน่าเกลียดอยู่เหมือนกันนะช็อตนั้นนะสำหรับคริสเตียนโรเมโรอ่ะนี่คือข่าวที่นำมาฝากในวันนี้นะครับก่อนจากไปขอบคุณสปอนเซอร์ใจดีอีกครั้งครับทั้งยาแก้ไอตาขันตีแล้วก็สมุนไพรธรรมชาติจากท่าจอมทองนะครับคอลลาแอคครับวิตามินลดสิวสูตรแพทย์นะครับไปติดต่อซื้อกันได้เลยบอกมาจากช่องปีเตอร์โบ๊ทมีโปรโมชั่นพิเศษด้วยขอบคุณ Singha World of Football ครับสปอนเซอร์อย่างเป็นทางการของช่องปีเตอร์โบ๊ทแล้วก็ของสโมสรเชลซีฟุตบอลคลับด้วยรวมไปถึง Suzuki Swift Power Your Up การันตียอดขายในไทยกว่า 140,000 คันแล้วนะครับช่วงนี้ปีเตอร์โบ๊ทขอตัวลาไปก่อนถ้าหากผิดพลาดประการใดขออภัยด้วยสวัสดีครับ บ๊ายบาย